สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เช้าวันเสาร์ที่ 16 มีนาคม วันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสี ก็จะมีไม้สวยๆมานำเสนอนะครับ สำหรับในไลฟ์ผมก็สามารถโทรและแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0628180756 นะครับ ค่าส่งเหมาๆอยู่ที่ 60 บาทนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ด้านในนี่ก็จะเป็นเพชรราชาไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับ แบ่งอยู่ 100 บาทนะครับ น่าจะมีหัวแล้วนะครับต้นนี้ แต่ก็ต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้กัดชมพูมีเม็ดนิดหน่อยนะครับ เป็นลูกไม้ประจำสวนผมเองนะครับ แบ่งอยู่กระถางละ 50 บาทนะครับ นี่ครับ มีอยู่ 2 กระถางนะครับ อาจจะเป็นบอนโบราณพิกุลทองนะครับ พิกุลทองแบ่งอยู่กระถางละ 50 บาทนะครับนี่ครับ กระถางนี้ก็จะเป็นมหาอำนาจนะครับ นี่ครับ มหาอำนาจจะเป็นไม้ของอาจารย์วิรัตนะครับ แบ่งอยู่ 50 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นทองสยามนะครับ ต้นนี้ลุ้นเอาไป 50 บาทนะครับ ต้นนี้ก็ใบใหม่ ติดเหลืองติดด่างทองมาแล้วครับ ต้นนี้แบ่งอยู่กระถางละ 100 บาทนะครับ ต้นนี้นะครับ ด้านในก็จะเป็นกาบพรมณีแยกนอแบ่งอยู่ 50 บาทครับ นี่ก็กาบพรสวงแบ่งอยู่ 50 บาท นี่ก็จะเป็นนางไหมแผงเหลืองนะครับนี่ครับ แผงด่างขาวด่างเหลืองเป็นไม้ที่จำนวนน้อยนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ 100 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรัชตะพังแก้วนะครับ หรือที่เรียกง่ายว่าจะเป็นชายชนด่างเหลืองด่างขาวนะครับ ต้นนี้เอาไป 100 บาทนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นนกฟินิกส์นะครับ ด่างสวยๆเลยเอาไปกระถางละ 100 บาทครับ ด้านนี้ก็จะเป็น มหาสิทธิโชคแผงนะครับนี่ครับ นี่ครับมหาสิทธิโชคแผง เขาจะเป็นแผงหน้าส้มหน้าเหลืองนะครับ เอาไปกระถางละ 80 บาทนะครับ นี่ครับมีอยู่ 2 กระถางนะครับ นี่ก็จะเป็นราศีมีนเอาไปกระถางละ 50 บาทครับ นี่ครับแล้วก็ลูกไม้ประจำสวน เอาไป 50 บาท เขาจะกัดชมพูมีเม็ดเยอะนะครับ นี่จะเป็นสีเลือกงามไซส์เล็กเอาไปกระถางละ 100 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นเทวาสุริยันนะครับ ไปกระถางละ 100 บาทครับ นี่ก็จะเป็นลูกไม้ใบหอกนะครับ ไปกระถางละ 100 บาท นี่ครับด้านในจะเป็นอมรรัตนโกสินทร์แยกหน่อนะครับ ใบใหม่มากระด่างสวยเลยนะครับ ถังนี้ไป150ครับแบ่งปันกันไปเลย แล้วก็โวเคโน่ครับ โวเคโน่ไปกระถางละ80 บาทนะครับ นี่ครับ อันนี้กระถางเล็กเอาไป50 บาทนะครับ นี่ครับนี่จะเป็นกระหนกมนตา ด่างสวยมากเลยนะครับเอาไปกระถางละ100 บาทนะครับมีอยู่3กระถางนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่จะเป็นมนมายาเอาไป80 บาทนะครับแบ่งอยู่80 บาท นี่ครับ นี่ก็จะเป็นมาดนพคุณนะครับโหไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับน่าจะอยู่ในกระถาง6นะครับ นี่ครับ ถังนี้ไป700 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นเท้าทองอินแยกหนออยู่ในกระถาง 5.5 นะครับ มีหัวมีเขี้ยวกระถางนี้ไป200 บาทนะครับ นี่ครับถ้าไซส์เล็กไซส์นี้ก็เอาไป100 บาทนะครับไซส์เล็ก นี่ก็จะเป็น จุดนี้จะเป็นกิตติมาศนะครับนี่ครับ กิตติมาศเอาไปกระถางละ100 บาทนะครับนี่ครับ ก็จะมีอยู่3กระถางนะครับนี่ครับเลือกได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นปราสาทเพชรนะครับ จะป้ายสวยมากเลยครับ ไปกระถางละ100 บาทนะครับ นี่ครับป้ายแบบโหดๆเลยครับนี่ครับ นี่ครับนี่กระถางนึงครับ ป้ายโหดมากเลยครับ นี่ก็จะเป็นแม่ฟ้าหลวงครับ โอ้แม่ฟ้าหลวงป้ายสวยมากเลยครับ ไปกระถางละ350นะครับ นี่ก็จะเป็นดาราประกายแสงนะครับป้ายชมพูอย่างสวยเลยครับต้นนี้ ลายนี้แบ่งพิเศษเอาไปกระถางละ 1,000 บาทนะครับแบ่งให้แบ่งปันเลยครับลายนี้ นี่ก็จะเป็นสาวนคร ด่างสวยมากครับเอาไปกระถางละ50 บาทนะครับนี่ครับ มีอยู่2กระถางนะครับนี่ครับ ถางละ50 บาท นี่ก็จะเป็นเศรษฐีเงินล้านป้ายสวยมากเลยไปกระถาง50 บาทนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นขวัญนคร ขวัญนครป้ายเอาไปกระถางละ100 บาทนะครับนี่ครับ มี2กระถางนะครับนี่ครับ นี่ก็จะเป็นออปติมัสเจน2เป็นไม้จำนวนน้อยนะครับ อันนี้แบ่งอยู่กระถางละ700 บาทนะครับ นี่ครับนี่จะเป็นมณีล้อมเพชรแผงนะครับ นี่แบ่งกระถางละ100 บาทนะครับนี่ครับ สวยมากเลยครับเป็นตัวแผงนะครับ นี่จะเป็นทองสยาม ไปกระถางละ200 บาทนะครับนี่ครับมีอยู่2กระถาง กระถางนี้เอาไป100 บาทครับกระถางนี้นี่ครับทองสยามเหมือนกัน ด้านในจะเป็นน้ำเมืองนนท์เอาไปกระถางละ50 บาทนะครับนี่ครับมีอยู่2กระถางนะครับ นี่จะเป็นลูกไม้ใบหอกลูกไม้ประจำสวนเอาไปกระถางละ80 บาทนะครับนี่ครับ มีเลือกหลายกระถางครับด่างเหลืองก็มีนะครับ นี่ครับ ด้านในจะเป็นเทพดารา เป็นบอนกาบนะครับนี่ครับ ป้ายกัด ลายกระดูกมาชัดเจนมากเลยครับเอาไปกระถาง50 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอนเก่าด่างเกยชัย นี่ครับด่างสวยๆไปกระถาง50 บาทนะครับ ด้านในก็จะเป็นวันศุกร์กัดสีแล้วนะครับเริ่มกัดเม็ดกัดสีแล้วไปกระถาง50 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นเศรษฐีเงินล้านอีก2กระถางเอาไปกระถาง50 บาท ครับแล้วก็หลวงตาเมืองหลวงตาเมืองแผงเอาไปกระถางละ50 บาทนะครับมี2กระถาง นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นทองล้นฟ้านะครับ เป็นไม้ใหม่ของน้องชายนะครับนี้ เพิ่งจดชื่อได้ไม่นานไม้จำนวนน้อยเอาไปกระถางละ100 บาทนะครับ นี่ครับ มีอยู่2กระถางนะครับนี่ครับ เป็นไม้ที่สวยนะครับ นี่ครับ ด้านในนี่ก็จะเป็น ยักษ์การุณราชนะครับกัดสีมาแล้วนะครับ ไปกระถางละ50 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะครับด่างสวยๆไปกระถางละ50 บาท มีอยู่2กระถางนะครับนี่ครับ จะเป็นศิลาหุ้มทองไปกระถางละ50 บาท ด้านในก็จะเป็นอมรแผงไซส์ใหญ่แม่พันธุ์มีหัวนะครับไปกระถาง100 บาทนะครับ นี่ครับแล้วก็จะเป็นปิ่นปทุมใบไทยไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เอาไปกระถาง50 บาท แล้วก็กระถางนี้ก็เป็นขุนแผนบอนโบราณนะครับไปกระถางละ50 บาท นี่ครับเมืองนครชุมที่สวยหลายกระถางเลยครับไปกระถางละ50 บาทนะครับ นี่จะเป็นน้ำเมืองนนท์ ไป50 บาทครับนี่ครับน้ำเมืองนนท์ นี่จะเป็นเทพดาราเทพบุตรป้ายนะครับ ไปกระถางละ50 บาท นี่ครับกระถางนี้ก็จะเป็นเทพดาราติดป้ายนะครับไป50 บาท นี่เป็นปราสาททอง ปราสาททองแบ่งอยู่50 บาทครับ นี่ครับแล้วก็กนกมนตาไปกระถาง50 บาท นี่ครับแล้วก็บอนโบราณอีกคลิปต้นหนึ่งก็จะเป็นช้อนนาคนะครับช้อนนาคเอาไปกระถาง50 บาทครับมี2กระถาง นี่ครับเท้าลำไพไป50 บาท นี่จะเป็นมณีลำเพชรแผงแบ่งอยู่50 บาทนะครับ นี่จะเป็นบอนโบราณเอาไปมังกรทองนะครับไป50 บาท นี่เป็นเท้าลัดเตียนแยกนอ ไป50 บาทนะครับ ก็หยกจักรพรรดิแผงเหลืองไป50 บาท นี่ครับเทวกรรมลังลักเอาไป50 บาท นี่ครับนี่จะเป็นไม้บอนโบราณบอนเก่า แล้วจะเป็นพันธะมหายักษ์นะครับเป็นไม้จำนวนน้อยมากเลยนะครับ แบ่งอยู่กระถางละ100 บาทนะครับนี่ครับพันธะมหายักษ์นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นยักษ์เบญจกาย ไปกระถางละ100 บาทนะครับมี2กระถาง นี่บอนเก่าขุนรัตนาวุฒินะครับเป็น100 บาทเริ่มกัดสีแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นมหาชัยไปกระถางละ50 บาทนะครับ นี่ครับ สำหรับไลน์นี้ก็ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็มีไม้มานำเสนอประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามกดช่อง YouTube คนรักบอนสีด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีไม้ใหม่ๆมานำเสนอตลอดนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ สามารถติดต่อแอดไลน์และโทรได้ที่ เบอร์ 0628180756 นะครับ สามารถทักไลน์มาได้ ในไลน์ผมจะมีค่าส่งเหมา60 บาทนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชม เดี๋ยวเราจะมีไม้มานำเสนอใหม่ๆอีกหลายคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ